สวัสดีครับ วันนี้มาดูรถซูมิชิไททันนะครับ มีอาการใส่เกียร์เข้าไม่ได้นะครับ เฉพาะเกียร์ 1 นะ เข้าก็ไม่ได้นะครับ พอดีตั้งสายเรียบร้อยก็เข้า แล้วก็มันเข้าได้ เข้าแต่เฉพาะบางครั้งนะครับ แล้วก็มันจะหลุดอีก มันจะเข้าไม่ค่อยเลิกนะครับ อันนี้จะทำการแกะฝานะครับ แกะเสร็จเรียบร้อยก็มาดู มีก้ามปูนะครับ หักนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง น็อตที่จับของก้ามปูที่เตะไปเตะมานะครับ เพื่อจะเข้าเกียร์นะครับ ก็ทำการหลุดออกนะครับ ลงอยู่ในท้องอ่างเกียร์นะครับ อันนี้ทำการแกะแล้วก็เอาเหล็กดูดดูดนะครับ อยู่ด้านล่างจะมีเศษเหล็กแล้วก็สปริง อาจจะต้องถึงการจะยกเกียร์ แต่จะทำแก้ชิ้นส่วนที่มันหักก่อน แล้วก็ลองใส่ดูว่ามันใช้ได้ไหมครับ ทีนี้น็อตที่มันหลุดแล้วก็เอาจับแล้วก็หาอยู่ท้องอ่างได้ แล้วก็จะทำการใส่กลับคืน ตัวนี้รอถ้าเอาเครื่องก่อน พอดีสั่งซื้อเครื่องมาใส่ก่อนครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ปัญหาเรื่องใส่เกียร์ยากรถ 10 ล้อนะครับ ซูมิชิไททันเครื่อง 8 สูบนะครับ ปัญหาใหญ่มากครับ ขึ้นดอยอาจจะไม่ได้ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เนี่ยรีวิวรถเก่ามากครับ ลูกหมากอะไรก็ <laughs> แกลดก็ไม่โปมนะครับ ท่อฟันก็ทำการดัดแปลงเอานะครับ เสียงดังมากนะครับ ถ้าอยากให้แรงๆนะครับ อยากให้มันดังนะครับ ต่อแล่นไปไว้อยู่ด้านล่างข้างล่าง มันจะดังกว่านี้นะครับ ตัวนี้จะไว้ในเฉพาะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ